ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเราครับ วันนี้ขอเสนอผลงานติดตั้ง เสาเข็มเหล็ก TGR ณ กรมทรัพยากรน้ำ เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร ลูกค้าเลือกใช้เข็มเหล็ก TGR รุ่น เอฟ เจ็ดสิบหก ความยาว สิบแปด เมตร เพื่อใช้ในการเป็นฐานราก เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว ก็วางเสาเข็มเหล็กลงไปได้เลย ติดตั้งง่ายแม้พื้นที่แคบ ชิดกำแพงแค่ไหนเข็มเหล็กของเราก็เข้าได้ เสาเข็มเหล็กของเราติดตั้งง่าย เสียงไม่ดังไม่กระแทก หมดปัญหากับบริเวณรอบข้าง เสาเข็มเหล็ก TGR มีความแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้มาก เหมาะกับการต่อเติมอาคาร ต่อเติมระเบียง ต่อเติมห้องครัว ฐานรากเสาไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเรียบร้อยครับ สามารถใช้งานต่อได้เลยไม่ยุ่งยาก จบงานเร็วงานสะอาดควบคุมเวลาได้เลยครับ เสาเข็มเหล็ก TGR เหล็กหนาเหล็กเต็ม เกลียวเต็มทั้งต้น hot dip galvanized ทั้งต้น แข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้มาก อายุการใช้งานยาวนาน เสาเข็มเหล็ก TGR คุณภาพมากประสบการณ์ สวัสดีครับ